สวัสดีครับแนะนำตัวนะ
สวัสดีครับผม
ช่างอะไร
เจมส์ครับผมชื่อเจมส์ฮะ
อ้าวชิบหายกูเรียกผิดอะดิเมื่อกี้
ที่เกมเรื่องเกมผมเจมส์
เอาเลยอ๋อ เรียกผิดไปแล้วนะครับอันนี้มาจากไหนครับ
มาจากราชบุรีครับผม
โอ้นี่ FC ชาวราชบุรีนะครับ
มาไกล
ทักทายกันได้
บินมาไกล
อันนี้จากแนวอะไร
ญี่ปุ่นครับผมญี่ปุ่น
อ๋อ
ญี่ปุ่นปีฟอง
นี่มันพี่ฟอง อันนี้ปลาไหลหรือว่างูเหลือมเขาเรียก
งูดีนะ
งูดิน จริงก็ได้
เออมันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันเป็นงูหรือตัวอะไร
มังกรหรือ
สวย
ก็ไม่รู้
เปล่า
นะหัวมันสวยนะ
ไม่น่ามีมังไม่ใช่มังกรนะ
ดูแล้วน่าจะเป็นปลาไหลแต่มีลายเหลี่ยมตรงนี้ไอ้ชิคชักเริ่มงงละ
ได้
เริ่มงงละ สรุปเป็นตัวอะไร
น่าจะเป็นปลาไหลญี่ปุ่นนะ
อ๋อปลาไหลญี่ปุ่นนะครับ
อ้าวไม่ใช่พญานาคเหรอ
ไม่น่า
ดูหัวมันเหมือนอะไรสักอย่างนะ
งู
งูดิน
หัว
เต้นทางงูให้ดูหน่อย
ฮะได้ปะ
ขอเพลง
เ
ได้
ขอเพลงที่
ช่องไม่เด้งใช่ไหม
จออะไรชื่อช่องครูก็ไม่ได้หรอก
อันนี้ของใครอ่ะ
นี่เดี๋ยวชมผลงานช่างเจมส์ชัดๆว่าเด็กลาดลีเขาสักกันยังไง
ได้เลย
นี่งานญี่ปุ่นนะครับ เส้นสวยจัด
คุณอย่าซูมใกล้นะแต่ว่าเส้นแตก
ไม่รู้ใครราชบุรีกันแน่แล้วตอนเนี้ย
นะ แต่ว่า
เออเส้นสวยเนาะ
คือเกล็ดเขาเลี้ยงตัวสวยเหลือเกินนะครับ
ดูช่วงนี้
นึกว่าเม็ดข้าวโพด
เกตสีฟอง
ฟรีฟอร์ม
ทำไปได้
เรียนได้อะไรได้ free form
ได้ freeform นี่แหละเทคนิคที่ดีที่สุด โอ้โหนี่ใช้เบอร์อะไรบ้างครับนี่
ตอนนี้เบอร์7กับเบอร์3โอ้โหระเบิดเล่นเอา
เอาเบอร์ 3อยู่ไหนชี้ให้ดูหน่อย
ระเบิดเล่นเอา
อ๋อเอาเบอร์3มาแล้วเบอร์เส้น
ครับ
แล้วมันก็กลายเป็นเบอร์7อีกที
เย้ครับ
เออก็ดีไม่ต้องใช้หรอกของเก็บ
ก็ดี
ทุนน้อยครับสำหรับคนทุนน้อย
จุดน้อยอ๋อ นี่ไม่ทำแล้วเมื่อกี้เฉดกูเห็นแล้วเมื่อกี้
แค่นี้มันละเอียดแล้ว
เดินเส้น
แค่นี้ก่อน